ผมมี AI ตัวนึงนะครับที่จะมาแนะนำ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากขยายความยาวของวิดีโอให้มีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เราไปที่แอปพลิเคชัน Meta AI นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้โหลดนะครับ ก็ไปโหลดได้เลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Meta AI นะครับ ก็โหลดได้ทาง Play Store App Store นะครับ ก็ถ้ามีแล้วนะครับก็คลิก Meta AI กันลดครับ หลังจากนั้นเราจะไปที่แชทนะครับ เมื่อเข้ามา Meta AI กันแล้วนะครับ ไปที่แชทกันได้เลยครับ หลังจากมาแชทแล้วนะครับ ให้เราอันดับแรกนะครับ ให้เราไปเลือกรูปภาพนะครับ ที่เราจะทำการเจนวิดีโอนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เจนนะครับ ก็ ไปเจนกันได้เลยนะครับ ไปเจนก่อนนะครับ ผมก็จะเลือกรูปนี้นะครับ ก็ พร้อมก็ สร้าง วี ก็ใส่พร้อมเข้าไปได้เลยนะครับ พยายามที่จริงพร้อมนะครับ พยายามใส่รายละเอียดให้แบบ เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราสั่งแค่วิดีโอนะเดี๋ยวมันก็จะทำอะไรที่เราแบบไม่อยากให้ทำ โอเค ถ้าใส่พร้อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ กดส่งได้เลยครับ หลังจากกดส่งแล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะทำการ generate วิดีโอในอันแรกมาก่อนนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็แสดงว่าระบบนะครับ ก็กำลังจะ gen วิดีโอให้เรานะครับ ในส่วนของอันแรกก่อนนะครับ ไปทีละขั้นตอนเนาะ ก็อาจจะต้องรอกันสักครู่นะครับ โอเค ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นระบบนะครับ ก็ถ้า gen วิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราก็คลิกดูเลยนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ได้แล้วนะครับ สังเกตในส่วนของแถบเมนูด้านล่างนะครับ ที่มันจะมีในส่วนของแถบเมนูนะครับ ที่เขียนว่า extend นะครับ ก็คือให้เราทำการ extend กันได้เลยครับ ถ้าเราทำการ extend นะครับ ระบบนะครับก็จะทำการ generate วิดีโอนะครับ ให้มีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้คำสั่ง extend นะครับ แล้วก็เมื่อเราใช้คำสั่ง extend แล้วครับ ระบบก็ทำการ generate วิดีโอใหม่ เพื่อให้มีความยาวขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ก็วิดีโอก็กำลัง gen อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเป็น step by step นะครับ เพื่อจะได้แบบนี่นะครับ อันนี้ก็จะมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ เราสามารถจะ extend ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะโอเคกับคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ก็เราทำการเซฟได้นะครับ ก็ไปที่รูปไปที่วิดีโอนะครับ แล้วคลิกที่จุด 3 จุดแล้วครับ ก็จะมีเซฟครับ โอเคนะครับ น่าจะได้ไอเดียนะครับ ถ้าใครอ๋อน่าจะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าวิธีการขยายโอ้โหวิดีโอนะครับ ให้มีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ